สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับ ผมมีเป็ดพะโล้นะครับ ชวนผู้ชมกินด้วยกัน ช่วงนี้งดลงเอ้ยงดขึ้นดอยเนาะ
ใช่
กินข้าวกินปลาก่อนคุณผู้ชม
เติมแรงเติมแรง
รอเห็ดละโงกออกนะครับผมเห็ดถอบไม่มีแล้วนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็ได้เป็ดมาหนึ่งตัวครับผมมีน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับซีฟู้ดนะครับผมมา
เติมแรงก่อนนะ
เข้าโหมดเติมแรงก่อนคุณผู้ชม
อ่า
ขึ้นดอยมาหลายวันหลายวันผอมเลย
<laughs> เป็นอาทิตย์แล้วขึ้นไปอ่ะ อื
อ่า
ม คืออะไรให้
ให้
ให้หัว
เออ
โอ้โห
<laughs>
กินคอก่อนเลย
ไม่เอาหัวหรือยาว ตีน
หนังอ่ะ
ตีนเป็ดเอาไหม
ไม่เอาอ่ะนี่เนื้อเยอะกว่า
เหรอ อืมไอ้น้ำซุปอยู่ข้างหลังนะเฮ้ยน้ำซุปไม่ได้ช้อนมานนใช่มันเนาะ อืม เป็ดพะโล้
ดูดิ เป็นแท่งเลย
ตีนก็แซ่บเด้อนี่
อืมอืมซีฟู้ด
อืม
อร่อย
ถ้าหัวไม่กินนะพี่
ฮะ
หัวไม่กินเอาให้พี่
อืมใช่ ชอบกินหัวเป็ดอ่ะ
ไม่น่ากินเดียว อือหือ ตีนอร่อย
คอเนี่ยเยอะมากเลย
กินเนื้อก่อนที่เดี๋ยวค่อยกินโอ้ มาครับคุณผู้ชมกินเป็ดด้วยกัน
ถ้าฉีกยังไงเลยเนี่ย
เนื้อวะ
ไม่ไม่ไม่มันฉีกยากไงมันอยู่ฝั่งนู้น นี่
เนี่ยฉีกตรงอกเนี่ย
นุ่มอยู่คุณผู้ชม
เนี่ยฉีกยากตรงไหนเนี่ยเนี่ยฉีกด้วยเนี่ยเนี่ย
อืมมันน้ำจิ้มแซ่บจัง
อืม
น้ำจิ้มแบบแซ่บเลยอ่ะ
แซ่บไม่หิว
แซ่บแซ่บ อืมอร่อย นี่พี่เกมกินล่ะ
อืม
โอ้โห ถึงเป็ดมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
กัดเข้าเปล่า
ไม่เคยกินนะเนี่ย
กัดเข้าเปล่านะ
ไม่ลองไม่รู้ นุ่ม
เหรอ
อืม
อืมที่ไม่เคยกิน
แต่ไม่อร่อยเท่ากึ่งไก่
เหรอ
กึ่งไก่อร่อยกว่า
อืม
อืม อืม
ร้องดังอย่างนี้เดี๋ยวกินกลืนนก นกอีกานั้น
หนังสติ๊กสอยลงมาเนาะ
โอ้ อกแน่นๆนะผม ชอบกินอก อืม
เป็นยังไง หูแน่นมาก
ไม่ติดคอเหมือนอกไก่
มันแน่นกว่า นี่ เนื้อมันไม่แห้ง
เอาแต่ก้า <laughs> มันคำใหญ่ๆ เป็ดเป็นตัวตัวเริ่ม เดี๋ยวไม่หมด อืม
ชอบน้ำจิ้มมาก
พริก
มาเลยนั่นละ อือ
หมดเลย
เบาได้เบานะติดยันแขนแล้วนะ
หมดเลย เอาไป
มา
อืม ไม่เปื้อนไม่ใช่เราคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
ต้องเปื้อนหน่อย
โอ้ย
อย่ากัดอย่ากัดโหอย่าโดนกล้องด้วย ข้าวโพดเอาไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกินไป
นี่ไม่ต้องฉีกให้มากมาย
เอาไปไปไป
อย่างนี้เลย
โนชิกกัดเลย
นุ่ม
อืม
ห้องน่อง
ปอบยังแพ้เราเนี่ยวันนี้
ไม่เคยชนะผมหรอกตอบมา
อืม
อันนี้เค็มไหมเนี่ยมันยังไม่ได้ชิมเลย
ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะ มันน่ะ เขาน่าจะปรับแล้วล่ะ ตอนนั้นเค็ม ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเค็มละ อื้อหือ คุณผู้ชม เนื้อเป็ดอร่อยมาก
มันแน่นนะ นุ่มด้วย ดูเลยหนึ่งน่องเมื่อกี้เหลือแค่นี้แป๊บเดียว <laughs> มันกินง่ายอ่ะ
อือหือ จีเหมือนปอบ อืม อืม ข้าหิวเหลือเกิน อืม อืม
มาจากไหนอ่ะ <laughs>
เป็ดตุ๋นยาจีนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
หรือเป็ดพะโล้
น่าจะพะโล้นะ
อืม
จะกินเขาบอกว่ามันจะกินหอมไม่ใช่เหรอ
เนาะนี่ไม่หอมอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
อันนี้กินป่ะ จุนมันเนี่ย
เอาเอาเลยอันนี้มันเกินไม่ไหว
มันเหรอ มันให้มา
ตูดเป็ดมันไม่เหมือนตูดไก่อะมันมันกว่าใช่
เหรอ มันให้หมา ตัวไหนดีนะ ให้ข้าวโพดดีกว่า เออ
ไม่เอาหนูกินกระดูกเนี่ย
ไปฝั่งโน้นนั่นไป ให้ข้าวโพด
ฟันดี
ข้าวโพดชาวบ้านอันนี้หมาใครไม่รู้
ไอ้ตัวนี้มันยังหนุ่มอยู่ไง
อืม
ฟันมันยังเต็มปาก ไม่ค่อยจะกล้างัดเท่าไหร่นะพี่เกม
โอ้ถุงนี่ดูนี่ถุงอ่ะคุณผู้ชม เอาน้ำมาด้วยเนี่ยเผื่อได้ซด นนตับเป็ด ตับเป็ด นั่นน่ะ
นั่นตับเลยนะ
กล้ากินป่ะตับอ่ะ หรือกินตับอย่างอื่นมาแล้ว
ทำไมจะไม่กล้า
ฮะหรือว่าหรือว่ากินตับอย่างอื่นมาแล้ว
ฮะ ตับไก่
ตับตับตับ
ลองลองชิม
อืมกินเบิ้ง
อืมแต่มันใหญ่มากเลยนะ
อืมฉีกก่อนเด้อ อืมนอน
อืม ลอง
เอาฉีกก่อน
อร่อยมาก
ดึง ดึง
<laughs>
เออ ต้องสองแรงแข่งขัน ช่วยกันทำกิน <laughs>
พี่จิมลองตับ อร่อยมาก
โอ้ พี่ไม่ไหวพี่ไม่ค่อยมีแรง
ฮะ
ฮะ
ตับนี่เนี่ยรสชาติมันแบบว่า
เออ
มันมันนัว
เยอะ
หนู โอ้โห ข้างนี้
นี่ทำไหนแล้ว ขออนุญาต อาจจะดูเปื้อนหน่อยนะครับคุณผู้ชม
สิบนิ้วพนม
อืม อืม
มันนัว
เคยกินหรือเปล่าปากเป็ดอ่ะ เขาไปทอดอ่ะปากเป็ดอ่ะ
กินไม่เป็นอ่ะ
อืม ทุกอย่างเป็นหมดกินปากเป็ดไม่ได้
นี่อันนี้หวานจ้วย
อืม
ถ้ามันดิบจะมันขนาดไหนเนี่ย
อืม
ถ้ามันดิบอ่ะ
อืม จุตับ จุตับเป็ด โอ้ยมันอร่อย หัวมันมีเนื้อด้วย
มันมันนะ
อืม อะไรอ่ะ น้ำมันน้ำน้ำจิ้มไม่ใช่เหรอ
น้ำค้าง น้ำค้างบนต้นไม้
ฝนตกอ่ะปลาขึ้นปลาขึ้นน้ำเต็มเลย
ฮะ
เออ
ไปหาดูกันไหมล่ะ
ว่าจะไปอยู่ตอนเย็น
ได้มาเนาะ หาปลา
ปลาหมอปลาช่อนปลาดุกขึ้นเต็มมาเข้า ดักกันวานแหนเต็มเลย
น้ำมันเยอะอ่ะ
มันออกสระ
โอ้โห
มันล้นสระ ปลามันขึ้น ไม่น่าล่ะไอ้ที่สระไอ้ตรงนาไอ้ปลาหมออ่ะปลาหมอชุมพรนี่ตัวใหญ่ผมจะไปปล่อยไว้อ่ะ หายหมดเลย
ปลาหมอ
มันขึ้นหมดอ่ะเนาะมันมันมันเกลือขึ้นอ่ะ
มันไปกับน้ำมันนะ ปลาหมอคางดำ
น้ำไหลมาปุ๊บมันเกลือขึ้นอ่ะ
ไม่มีปลาหมอคางดำไหม
ปลาหมอคางดำยังไม่มา แล้วปลาหมอชุมพรก่อนตัวใหญ่อ่ะตัวเท่าฝ่ามือเท่าปลานิลอ่ะ
โอ้โห
สมองเป็ด
เอาเลย
เอาเลยนี่ไม่กล้ากิน
อะไร
ลูกรักมอง ข้าวโพดก็มองดีจังเลย แต่กินอะไรอย่างนั้นนะลูกเอา ไป แบ่งให้ครึ่งหนึ่งไปเลยไป
จ้องกับมือเลยอะ
ไปเลยจะกัดมือแล้ว
ปลาตัวตัวเบลอ
ตัวเบลอ ห้าชีวิต อยากกินลาบเป็ด
ลาบเป็ด ลาบดิบอ่ะ
ลาบสุกดิ เป็ดยังไม่กล้ากินดิบเลย แต่คนอื่นเขากินกันนะ
ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวผมว่ากินสุกอันนี้ละ
กินลาบแปลงไหมล่ะ
ลาบแป้งให้ยังหรอ เป็นจะได้
ลาบลาบแปลงเป็ดอ่ะ
เป็นจะได้หรอ
ก็แบบ โลหิตบุ้นๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
เลือดเป็ดเลยนะ
อืม
ไม่น่าไหวมันคาวไหมอ่ะ
เขาก็ทำจนอร่อยดิ ไม่คาว
ไม่รู้ต้องลอง เรามาสายนี้
ทำไม่เป็นหรอกทำไม่เคยเป็น ต้องคนที่เขาทำเป็น เลือดแปลงเอ้ยนั่นแหละ
เฮ้ยน้ำลายย้อยแล้วโอ้โห อะไรเนี่ย เอานี่ไป มันน้ำลายย้อยเกือบย้อยใส่ขา
ไป ไปโอ้ยแต่ละตัว
ลูกๆทั้งหลาย
อานนท์กินตับ บอกว่าอร่อยอ่ะกลืนนี่ล่ะ
อืม จักไว้ให้ไอ้อ่ะ
กลืนไม่กิน บ่กินไอ้บ่กินกลืน
เฮ้ยอันนี้ไว้ให้โชคดีบ้างมั้ง
เออ
โชคดีไม่ได้กินเลย
อ่า
ไอตัวใหญ่กินหมดแล้ว
ไอ้ตัวเล็กอยู่บนบ้านคุณผู้ชม
ตัวเล็กมันไม่กล้ามา ตัวใหญ่เอาหมดเลย
ลูกรัก ลืมไปนะนนท์ไม่ทักนี่ลูกรักข้างบนอีกตัวหนึ่งไม่ได้กินเลยนะคุณผู้ชมเป็ดอ่ะไปผสมข้าวให้น้องด้วยนะครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมนะมากินเป็ดด้วยกันนะครับเป็ดพะโล้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ
อร่อยนะ
เป็ดหนึ่งตัว หนึ่งคนสี่ตัวเออสองคนสี่สามตัวนะครับผมช่วยกันกินนะครับเป็ดหมดเลยครับผม
สองคน ใช่ อร่อยมาก
วันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะไปพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือว่าตอนเย็นไปดูปลาถ้ามีปลาเดี๋ยวเราถ่ายให้คุณผู้ชมดู
ก็ไปดูปลางั้น
เห็นเขาจับกันบุ้ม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 เลย กระโดดน้ำ
บุบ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 เลยเออ
เออ ไล่ปลา
ไปเผื่อได้อะไป